ตรวจสอบเพิ่มเติมกันอีกก็ไม่พบเราจึงคิดว่าได้ว่าอาจจะมีผู้หวังดีพาไปโรงพยาบาล และในขณะนั้นนะครับต้องเรียนตามตรงว่ามีเจ้าที่มูลที่ท่านหนึ่งต้องขอบคุณเขานะครับที่เขาจะมาช่วยเราแต่ผมไม่ทราบสังกัดนะตอนนั้นนะครับเดินข้ามฟากมาถามผมว่ามีผู้บาดเจ็บหรือไม่ณตอนนั้นผมให้คำตอบกับเพียงแค่ว่าผมไม่พบผู้ขับขี่ส่วนเรื่องผู้บาดเจ็บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผู้หวังดีจะพาส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า ในหน้าที่ตอนนั้นคือเราหมดหน้าที่ในการตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว เราก็ต้องรอผู้ มีหน้าที่ตรงนั้นมาตรวจสอบซึ่งเป็นหน้าที่ของท่านพี่ตำรวจและเราก็รอจนพี่ตำรวจมาน้องที่รวบรวมข้อมูลในงานที่รายงานนะครับเขาก็ได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเหตุการณ์แบบนี้ตรวจสอบเบื้องต้นแบบนี้และทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบซ้ำก็ไม่พบเหมือนกันครับอันนี้ขอเรียนด้วยความเป็นจริงนะครับแต่สิ่งอื่นสิ่งใดผมต้องพูดเลยว่าผมเสียใจจริงๆเพราะผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเราเต็มที่การช่วยเหลือผมตั้งใจไปช่วยเหลือทางผู้ประสบเหตุแล้วแต่ว่าเราไม่เจอจริงๆอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับแล้วผมต้องกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งเป็นตัวแทนของน้องๆที่ไปในวันนั้นว่าผมเสียใจแล้วก็เสีย รู้สึกผิดที่ว่าผมไม่สามารถหาคุณลุงเจอได้ในขณะนั้นนะครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
ตามที่ศึกษาในตำรามานะครับบอกว่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับการฉีกขาดของขั้วหัวใจนะครับ ผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับเมื่อวานก่อนมาก็เข้าใจว่าสื่อมวลชนจะถามเรื่องตัวเลขเวลานะครับก็ไม่มีการเอ่ยถึงเรื่องของเวลาแต่ว่า ทางข้อมูลทางในทฤษฎีในตำราของต่างประเทศก็จะบอกว่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงและรวดเร็วทำให้เสียชีวิตได้ค่อนข้างจะทันทีนะครับในเวลาไม่กี่นาที
ด้วยความที่ว่าสำนักข่าวก็ติดต่อมาสอบถามเยอะนะครับช่วงวันนี้เป็นวันหยุดเมื่อสักครู่ผมได้ดูที่ทางตำรวจทางหลวงแถลงข่าวออกมาคร่าวๆแล้วแหละว่ายังไงบ้างหลักๆเลยนะที่ผมส่งตัวคลิปที่ตำรวจทางหลวงแถลงข่าวเนี่ยให้ลูกสาวผู้ตายเขาดูอยู่ยังไม่ตอบอะไรกลับมาคือคลิปมันยาวเกือบชั่วโมงอ่ะเขาคงต้องนั่งดูก่อนว่าเขาติดใจประเด็นไหนบ้างหลังจากที่ทางหลวงออกมาพูดแล้วอ่ะถ้าถามผมก่อนนะอย่างแรกเลยนะเรื่องสำคัญสุดเลยคือตอนนั้นเนี่ยที่เขาไปช่วยออกมาเนี่ยตายแล้วหรือยังไม่ตายวันนี้มีผอ.สถาบันนิติเวชออกมาพูดเองเลยบอกว่าลักษณะของการเสียชีวิตเนี่ยจากที่มีการได้รับบาดเจ็บเนี่ย เหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอกสารชุดนี้ที่ผมได้มานะท่านไประบุว่าตายทันที 80% อันนี้ผมว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องหมอนิติเวชไม่ได้มีคนเดียวในประเทศไทยนะคนอื่นเนี่ยเขายังไม่กล้าการันตีเลยว่าตายทันทีมันเหมือนกับว่าท่านพยายามพูดให้มันตายทันทีอ่ะเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ผิดอ่ะอะไรก็ตามที่ยืนยันไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ยืนยันไม่ได้ทางนิติเวชก็บอกว่ายืนยันไม่ได้อะไรที่มันยืนยันได้ก็บอกว่ายืนยันได้ท่านไปรู้ได้ไงว่าเขาตายทันทีมันเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะตอบได้ว่าเขาตายทันทีหรือไม่ตายทันทีแต่แผลอย่างนั้นน่ะเป็นแผลที่ทำให้เสียชีวิตแน่นอนแต่ตายเมื่อไหร่ตอบไม่ได้หรอกเพราะงั้นไม่ควรตอบว่าตายทันทีอย่างนี้มันเหมือนกับปัดสวะทิ้งแล้วว่าทางนู้นไม่มีใครผิดเลยอันนี้ผมติงนะของทางนิติเวชนะผมว่ามันไม่ควรออกมาพูดอย่างเงี้ยถ้ามันใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่สิคือมันจะได้แฟร์กับคนอื่นที่เขาไม่ได้มียศมีตำแหน่งที่สามารถไปเรียกท่านมาอธิบายอย่างนี้ได้อันอย่างต่อมากู้ภัยทางหลวงบอกเข้าไปแล้วดูแล้วไม่เห็นแล้วไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปเพราะกลัวทรัพย์สินหายส่วนหนึ่งตัวผมเองไม่ได้ติดใจกู้ภัยทางหลวงแต่ที่ดูในแถลงข่าวเหมือนว่ามีตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยตำรวจซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายมีหน้าที่ต้องดูในที่เกิดเหตุทำไมไม่สั่งกู้ภัยเปิดประตูอ่ะเพราะยังหาตัวคนเจ็บไม่เจอเลยอ่ะแล้วเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าแผลมันหนักขนาดว่าตายคาที่ได้เนี่ยทำไมไม่ดูว่ามันจะเดินไปไหนได้ถ้ามันแผลหนักขนาดนั้นพูดย้อนแย้งกันมากเลยย้อนแย้งมากเลยคนนึงบอกตายคาที่อีกคนนึงบอกไม่เจอคิดว่าไปโรงพยาบาลเองแล้วมันย้อนแย้งมากอ่ะย้อนแย้งจนแบบอะไรวะแถลงมาวันนี้เหมือนกับพยายามปัสสาวะพ้นตัวส่วนหนึ่งเจ้าพนักงานตำรวจที่เป็นตำหน้าตามกฎหมายเมื่อมันมีคนตายเกิดขึ้นคุณต้องหาให้เจอก่อนสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นตายหรือยังไม่ตายกันแน่แล้วสภาพรถมันเละขนาดนั้นแล้วมันเป็นรถอีโคคาร์มันชนขนาดนั้นวิจารณญาณในการเก็บอะไรพวกนี้มาเนี่ยวิจารณญาณในการทำงานจราจรมาเนี่ยมันเดินออกไปโบกแท็กซี่แล้วไปเองได้ไหมไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ทางสาธารณะที่คนเขาแท็กซี่มันวิ่งนะเว้ยมันไม่ได้มีรถเมล์วิ่งนะตรงมอเตอร์เวย์อ่ะคิดอะไรอธิบายอะไรให้มันดูเป็นเหตุเป็นผลหน่อยแต่ส่วนหนึ่งถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเหมือนกับคุณไปทำเวรทำกรรมเหมือนเขาอะแม้ว่าผลโดยตรงจะมาจากอุบัติเหตุก็ตามนะแต่การที่คุณไม่ช่วยเหลือเขาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากคุณจะบอกว่าเขาตายคาที่แล้วเดี๋ยวก่อนตอนหน้างานอะมึงยังไม่รู้เลยว่าเขาตายมึงยังไม่รู้เลยเพราะงั้นเนี่ยไอ้ที่ไปขยับแบบนั้นเนี่ยจะเลี่ยงความรับผิดชอบเลยเนี่ยผมว่าไม่แฟร์อย่างต่อมาถ้าเกิดเสียชีวิตไปแล้วบ้านเราเนี่ยเรามีกฎหมายอยู่เรื่องของการเคลื่อนย้ายศพประมวลกฎหมายอาญามาตรา199 366/1234มันมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องศพโดยเฉพาะกู้ภัยจังหวัดอื่นเขาไปขยับศพเขาถูกดำเนินคดีแบบนี้ก็มีอ้าวแล้ววันนี้ตำรวจทางหลวงอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกู้ภัยทางหลวงอยู่ที่เกิดเหตุด้วยไปขยับศพต่อให้ข้อเท็จจริงสรุปมาว่าเขาตายแล้วก็ตามไม่มีความผิดเลยได้ไงศพถูกขยับออกไปอ่ะเปลี่ยนแปลงสภาพที่เกิดเหตุอ่ะไม่มีความผิดได้ไงแล้วอย่างต่อมาถ้าคุณมั่นใจทั้งกู้ภัยก็ดีทั้งตำรวจทางหลวงก็ดีตอนเจอศพอ่ะมันมีวงจรปิดระยะไกลทำไมวันนี้ไม่เปิดไอตอนลูกสาวเข้าไปเนี่ยวันแรกที่ลูกสาวเขายังตกใจอยู่เนี่ยคุณเปิดวงจรปิดตอนช็อตที่กำลังชนเลยแล้วก็ถามเขาบอกเนี่ยไม่มีคู่กรณีนะน้องติดใจอะไรไหมมันมีวงจรปิดตอนชนแต่มันเสือกไม่มีวงจรปิดตอนกู้ภัยไปดูว่ามันมีคนอยู่ในรถหรือไม่มีคนอยู่ในรถมันประหลาดแล้วถ้าจะเปิดก็เปิดมาทั้งหมดและปกติการทำงานของกู้ภัยหรือตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมันจะมีการบันทึกภาพวิดีโอไว้ภาพวิดีโอตัวนั้นที่บันทึกไว้อยู่ไหนทำไมไม่เอามาให้ดูทำอะไรแล้วมัน มีความไม่ชัดเจนมันย่อมถูกตั้งคำถามได้เสมอนะคือวันนี้ญาติออกมาอธิบายเขาว่าไอ้ที่ไม่เจอเนี่ยไม่เจอเพราะอะไรไปดูกันยังไงไอ้ที่มึงบอกว่ามึงเข้าไปเปิดแล้วเปิดไม่ได้เนี่ยวงจรปิดระยะไกลมันเห็นอยู่อย่างน้อยๆเดี๋ยวนักข่าวเข้ามาซูมกันต่อได้หรือทางผมเดี๋ยวให้คนที่เขาตัดต่อได้เขาซูมให้คดีอื่นๆอ่ะอยู่บนเรือกันอะไรเขายังซูมได้เลยไอ้นี่ก็ต้องซูมได้แต่การที่คุณเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้กับตัวคุณเองหมดแล้วคุณไม่ให้เอกชนอย่างพวกผมเลยอ่ะคุณไม่ให้ผู้เสียหายเลยอ่ะแล้วคุณจะให้เขาเอาอะไรไปยื่นคัดค้านหรือว่าไปตรวจสอบว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกกฎหมายทุกอย่างไหมผมว่าอันนี้คือความไม่แฟร์นะคือความไม่แฟร์ของหน่วยงานรัฐโดยเฉพาะกรมทางหลวงอ่ะถ้ามันชัวร์หรืออันไหนที่มันคิดว่าหน่วยงานตัวเองทำถูกเนี่ยเอามาเปิดให้เขาดูเขาจะได้ไม่คาใจภาพมันไม่ชัดเดี๋ยวเขาไปหาคนปรับให้มันชัดขึ้นให้โดยที่หลวงเนี่ยไม่ต้องมาจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็อย่างต่อมาเลยอุบัติเหตุอันนี้เป็นประเด็นที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่นะอุบัติเหตุที่พ่อเขาไปชนเนี่ยเหมือนลูกสาวเขาพูดว่าพ่อเขาเสียหลักช่วงการที่มีการตั้งกรวยกับงานก่อสร้างผมยังไม่ทันได้เห็นคลิปเลยเพราะอะไรรู้ไหมไอ้ตรงมอเตอร์เวย์เนี่ยมันทำถนนกันบ่อยอุบัติเหตุมันก็มีเรื่อยๆมันจะเหมือนกับคานสะพานพระรามสองไหมที่มันหล่นลงมาทับแต่อันนี้มันไม่ได้หล่นลงมาทับใครแต่การก่อสร้างมันได้มาตรฐานความปลอดภัยไหมประเด็นอยู่ตรงนี้ด้วยแม้ว่าสื่อส่วนใหญ่จะไม่ได้จับประเด็นนี้แต่ผมอะที่ฟังมาคือเขาไม่ให้วงจรปิดมาไม่รู้จะทำไงเหมือนกันมันเหมือนว่าพ่อเขาขับไปแซงไปปกติแล้วรถก็เสียหลักเลยช่วงตรงไอ้รอยต่อถนนที่เป็นกรวยเนี่ยแหละผมอยากจะดูตรงนี้ว่าความประมาทเลินเล่อตัวนั้นเนี่ยมาจากคนขับขี่หรือมาจากการทำถนนด้วยซึ่งมันเป็นหน้างานของกรมทางหลวงเป็นหน้างานของการทางพิเศษต้องเอาตรงนี้ให้มันกระจ่างมันจะมาแถลงก้ำกึ่งๆอย่างนี้ไม่ได้คนเขาสัญจรไปมากันทุกวันในเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยอันไหนที่มันไม่ปลอดภัยก็แก้ไขสิไม่ใช่มาปกปิดกันแบบนี้